อย่าลืมติดตามพ่อใหญ่หนวดหงอก Channel. Don't forget to subscribe to White Mustache Channel, YouTuber from Thailand.
สวัสดีครับโซเชียลวันนี้พ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาถ่ายทำอยู่ที่อำเภอบ้านดุงนะครับ มาอยู่ที่หลังศาลปู่ศรีสุทโธนะครับ เรามาดูกันเลยว่าแม่ค้าขายดอกไม้ราคาเท่าไหร่ชื่อว่าอะไรนะครับ แต่ก่อนเขาขายอะไรมาก่อนนะครับพ่อใหญ่หนวดหงอกมีโอกาสเดินทางมาไกลนะครับ ต้องถือโอกาสนี้ พาท่านผู้ชมมาชมก่อนนะครับ แล้วไปพบกันได้เลยนะครับ ขออนุญาตถ่ายทำเลยบ่ครับ
จ้า
มีอย่างแน่นอนครับอยู่นี่
มีหลายอย่างอยู่จ้า มีหมากพลูขันหมากเบง
ครับ
ดอกไม้พวงมาลัยจ้า
เดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดจังสิมาถามราคาเลยครับเด้อ
จ้า
สวัสดีครับสวัสดีโซเชียลเนี่ยชื่อหยังเนาะครับนี่
สวัสดีจ้า ซื้อแม่เหมยจ้า
อนุญาตให้พ่อใหญ่หนวดหงอกถ่ายทำบ่ครับ
อนุญาตอยู่จ้า
เดี๋ยวพ่อใหญ่หนวดกลับมาถามนะครับเด้อสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
แม่หยังเนาะครับ
แม่หมวยจ้า
ขายอยู่ไสเนาะครับนี่
ขายอยู่หลังศาลเนี่ยจ้าจ้าหลังศาลเจ้าปู่เฮานี่ล่ะ
โอเคนะครับก็อนุญาตให้พ่อใหญ่หนวดถ่ายทำบ่ครับหน่อย
อนุญาตอยู่จ้า
ขออนุญาตเผยแพร่ทาง YouTube ด้วยครับเด้อ
จ้า
เอา
บอกเข้าเจ้ามาซื้อดอกไม้พวงมาลัยแหน่พวง5 บาท10 บาท20 บาทจ้า
โอเคโอเค
มีเบิดทุกแนวจ้าขันหาขันเก่ามีเบิดมาซื้อน้ำแน่ น้ำในหมากคู่มุ่นั่นล่ะจ้าบายได้เบิดทุกอย่าง
ครับผม
จ้า
เดินทางมาถ่ายทำอยู่หลังศาลปู่ศรีสุทโธนะครับ มาดูว่าเพิ่นขายหยังแน่ขายพวงมาลัยขายหยังแน่นะครับ เด้อผมพ่อใหญ่หนวดหงอกขออนุญาตเพิ่นเรียบร้อยนะครับ เด้อมีจักเจ้านะครับผมตอนนี้พ่อใหญ่หนวดขอถ่ายอยู่3เจ้านะครับ เด้อ อ่ะเข้ามาทำความรู้จักกับ แม่ค้ากันเลยนะครับ สวัสดีครับแม่เบย
สวัสดีจ้า
แม่เบยมาขายอยู่นี่ด่วนไปเนาะครับนี่
โดนแล้วจ้า20-30 ปีแล้วจ้า
ครับผมแต่ก่อนหน้านี้แม่เบยเฮ็ดขายหยังมาก่อนครับ
ขายอันปิ้งไก่ตำบักหุ่ง
บ่ อันมีหยังแน่ล่ะราคาจังไหนเนาะครับยาย
ขายดอก นี่ดอกไม้พวงมาลัยพวง10 บาท 20 บาท
เอาซี่ให้นะครับเอาออกมาซี่ให้นะครับนี่มีหยังแน่
อันนี้20 บาท อันจังซี่ขาย20 บาทจ้า อันจังซี่10 บาท อันใหญ่นี่50 บาทจ้า
ครับผม
อยู่หลังศาลปู่
เอายางมา
อันจังซี่ก็10 บาทหมากคู่20 บาทจ้า
ขันบักเบงบ่ครับ
อันคันบักเบงนี่คู่ละ20 บาทค่ะ
สุดยอดเลยครับ เอาอันไหนเนี่ย
เป็นกลมอย่างนี้30 บาท
อ๋อต่อมาหมากผู้
หมากผู้ชุดละ20 บาทจ้า
โอ้20 บาทก็ไหวได้เลยครับ
อันนี้บัวกำละ10 บาทจ้า
ครับ ลงทุน20 บาทขอ6 ล้านก็ได้นะครับเด้ออยู่นี่
อันนี้กล้วยไม้จ้ากล้วยไม้10 บาท
ครับผม วันวาเลนไทน์ก็มีดอกกุหลาบน้ำนะครับเด้อนะ
มีหมดทุกอย่างกลมยังสี่กับ50 บาทจ้า
ครับครับครับ เอาขออนุญาตมาร้านที่สองเอาบ๊ายบายท่านผู้ชมนะครับ
บ๊ายบาย
ถ้าเบิ่งเจ้าของใน YouTube เด้อ เอาเจ้าที่สองเลยครับ ขายยังแน่ครับ
จ้า
บอกได้เลยครับ ซื้อหยังนอ
ซื้อแม่หมวยจ้า
เออ
ขายดอกไม้พวงมาลัยนี่แหละจ้าพวงละ20 บาท อันนี้20 บาทจ้า
ครับ
ดอกไม้อันนี้ก็กำละ10 บาทจ้า
ครับ ราคาเดียวกันนะครับเนาะ
10 บาท อันนี้ก็ขาย30 บาท อันนี้ 50 บาทจ้า
ครับ ครับครับเอามาเรื่อยๆครับ
ก็50 บาทจ้าข้างนี้10 บาท
ครับผม
แล้วก็มีหมากคู่นี่20 บาทจ้า
ครับ
แล้วคันหมากเบ่งน้อยคู่ละ20 บาทจ้า
ครับ
คู่ละ20 บาท
สุดยอดนะครับเด้อ
จ้าแล้วก็มีขันใหญ่คู่ละ100จ้า
สำหรับแฟนคลับพ่อใหญ่หนวดหงอกที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าเดินทางมาก็ มาทำความรู้จักกันไว้ก่อนนะครับเด้อดีกว่าพ่อได้เบิ้งพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับเด้อ
จ้าขอบคุณหลายๆ
สวัสดีครับ สำหรับตอนพ่อใหญ่หนวดหงอกนะครับ เดินทางมาชม การขายดอกไม้พวงมาลัยของยายเหวยนะครับ และข้างๆต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้านะครับ
พ่อใหญ่หนวดหงอก Channel อย่าลืมกดติดตามด้วยนะคะ